แต่งกลอนวันลอยกระทงไม่ใช่เรื่องยาก ถ้าได้รู้ สาม ข้อนี้ ข้อ หนึ่ง ใช้คำไวยพจน์ให้กลอนของเราน่าสนใจขึ้น หรือก็คือเปลี่ยนคำความหมายเดิมให้สวยขึ้น เช่นคำว่าแม่น้ำเปลี่ยนเป็นชลธี พระจันทร์เปลี่ยนเป็นศศิธร จะได้คำศัพท์ใหม่ๆ ใช้แต่งกลอนง่ายขึ้นแน่ ข้อ สอง อยากให้กลอนอ่านง่ายอ่านสนุกต้องสัมผัสทั้งในวรรคและนอกวรรควันนี้เราเลยมีชุดคำศัพท์ในวรรคเกี่ยวกับวันลอยกระทงคร่าวๆ ไว้ให้ทุกคนเอามาใช้แต่งกลอนกัน ข้อที่ สาม สัมผัสนอกที่ดี เสียงวรรณยุกต์ต้องถูกหลัก จำไว้ว่าวรรคแรกใช้ได้ทุกเสียง วรรคสองใช้เสียงเอก โท จัตวา วรรคสามและสี่ใช้ตรีและสามัญ สุดท้ายนี้อยากเขียนกลอนสวยๆ ลองเขียนด้วยปากกาควอนตัมโมจิ เส้นเล็ก ศูนย์จุดสองเก้าสี่ เขียนกลอนได้ลื่น ไม่ติดกระดาษ น้ำหมึกเยอะ เขียนได้ถึง สอง กิโลเมตรเลยแน่ เห็นไหม แต่งกลอนไม่ยากอย่างที่คิด ใครอยากให้เราสอนแต่งกลอนอะไรอีก เม้นมาบอกกันหน่อย